สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Chevrolet Aveo สีเขียวนะคะ เจ้าเขียวเหนียวซับค่ะ อยู่นานหน่อยนะคะคันนี้ รอเนื้อคู่ค่ะ เนื้อคู่ยังไม่เกิด กุญแจเป็น กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ คันนี้จะเปิด ฝาท้ายที่กุญแจได้เลยนะคะเดี๋ยวเราชมรอบคันกันก่อนค่ะ สีประมาณ 90% นะคะ สีสวยมากเลยค่ะคันนี้แทบไม่มีตำหนิแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ รอบคันประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะกด เปิดท้าย นี่ค่ะ กดเปิดท้ายที่รีโมทได้เลยนะคะ รถคันนี้เป็นชื่อพ่อค้านะคะ พ่อค้าโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราชมภายในกันค่ะ นะคะ เบาะสะอาดนะคะ หลังคาพ่อค้ากับแม่ค้าช่วยกันขัดแล้ววันนั้นก็ สวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ <coughs> แผงประตูสวยๆนะคะ รถมือสองขายตามสภาพนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานค่ะ นะคะ ภายในนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ แม่ค้าทำการเก็บงานแล้วรถใช้ได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ นะคะ ห้องเครื่อง ที่มีน้ำนี่คือมีคนล้างรถให้นะคะ เมื่อกี้เอาน้ำสาดรถ ยังไม่ได้เช็ดค่ะ ยังมีน้ำอยู่ รถสวยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำ ชนหนักจมน้ำไม่มีนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบค่ะ เราไปฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เบาะมีฉีกขาดตรงนี้ นิดหน่อยนะคะ ถ้าเย็บก็ได้อยู่ค่ะ เอาเข็มกับด้ายเย็บ <coughs> กล้องไม่โฟกัส มีกล้องด้วยนะคะรถ นี่ค่ะ สตาร์ทแล้ว นี่แม่ค้ายังไม่เปิดแอร์นะคะ แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะลูกค้า พ่อค้าไปเติมน้ำยาแอร์ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้ว รถพร้อมใช้งานนะคะ เกียร์ออโต้ราคา 56,900 บาท ไมล์อยู่ที่ 260,896 กิโลนะคะ รถมือสองค่ะลูกค้า 10 กว่าปีแล้ว ไมล์แสน นิดๆ หายากค่ะ ส่วนมากจะ200,000 200,000 up เลยค่ะ นี่ช่องแอร์เป็นวงกลมนะคะ กระจก ขึ้นลง4บานใช้งานได้ครบนะคะ เราดูกระจกมองข้างกันค่ะ อันนี้กระจก ใช้ได้นะคะ ดูฝั่งซ้ายมั่ง ใช้งานได้นะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ น่าจะเบาะกำมะหยี่ ไม่รู้เขาเรียกกำมะหยี่ไหม แต่จับแล้วเป็นผ้าค่ะ ก็จะมีเลอะตรงนี้นิดนึงนะคะ ลูกค้า รถใช้งานได้ปกติเลยค่ะแม่ค้าเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ ใครได้ไปราคานี้ถือว่าคุ้มนะคะแม่ค้ารวมเก็บงาน 50,000 กว่าแล้วนะ รวมตัวรถเนี่ย ไปฟังเสียงเครื่องว่าเสียงเงียบไหม เสียงเงียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงเงียบเดินนิ่งๆเลยนะคะเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบเลยค่ะ ไม่มีรอบสวิงเลยนะ สำหรับลูกค้าที่หารถใช้งาน ทักแชทหาแม่ค้าวิดีโอคอลดูรถได้นะคะ หรือโทร 0800682456 นะคะ ราคา 56,900 บาท มีบริการขับส่งทั่วไทยนะคะ ขับส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ถ้าลูกค้า มาดูรถเองไม่ต้องมาจำนะคะ มาดูรถได้เลย ถูกใจพร้อมจ่ายจบซื้อรถกลับไปได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าให้แม่ค้าขับส่ง แม่ค้าขอมาจำขั้นต่ำ 5,000 บาทนะคะ save แม่ค้า save ตัวเองด้วยนะคะ ลูกค้ากลัวแม่ค้าเป็นมิจฉาชีพแม่ค้าก็กลัวลูกค้าหลอกเหมือนกันค่ะ ต่างคนต่างกลัวกันนะคะ ก่อนจะซื้อรถกับแม่ค้าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะคะ แม่ค้าจะให้ add เฟซดูโปรไฟล์แม่ค้าให้เช็คทุกอย่างนะคะ แล้วก็ คือถ้าโอเคก็ ตกลงราคากัน จะต่อแม่ค้า นิดๆหน่อยๆได้นะคะ ต่อได้ แต่อย่าต่อเยอะเกินนะคะ ต่อทีเป็นหมื่นก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าแม่ค้ามีต้นทุนค่ะ มีต้นทุน การซื้อขายต้องมีกำไรนะคะ แต่คันเนี้ยกำไรแทบไม่เหลือแล้ว นะคะ ถ้าลูกค้า ไม่อยากมาจำบอกอีกทีนะคะ ลูกค้าไม่อยากมาจำมาจบที่หน้ารถ มาซื้อได้เลย ถ้ามาปุ๊บมาปุ๊บ ไม่ต้องมาจำนะ สมมุติว่าไม่ต้องมาจำสักบาทมาถึงปุ๊บ ลูกค้า โอเค ตกลงชอบจ่ายเดี๋ยวพี่เอาไปโอนเองนะน้องอย่างนี้ พี่เอาไปโอนเองนะโอเค พี่ไม่ต้องจ่ายมาจำพี่จ่ายเงินทั้งหมด ยอดเต็มจ่ายมาแล้วพี่ก็ขับรถกลับได้เลยค่ะ แต่ถ้าพี่จะให้หนูไปโอนให้ พี่ต้องมาจำค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะ พี่ต้องมาจำค่าขั้นต่ำ